สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับ2อาชีพนะครับ ที่มาสู่วงการพระ ใหญ่ดงดินแดง ครูสอนเทคนิคสระแก้วทำหุ่นยนต์ กับน้องสุมนต์ คนรักพระ เภสัชกรทำงานอยู่วงการเภสัช
ครับ
ของพี่ใหญ่นี่มีของมีรู้แล้ว คุณสุมนต์ครับ
ค่ะ
มาสนใจพระเครื่องยังไง หรือเกิดปาฏิหาริย์ยังไง เล่าให้ฟังนิดก่อน
คือแต่เดิมเนี่ยศรัทธาในองค์หลวงปู่มั่นนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่หมุนคราวนี้ก็ได้ฟังเทศน์จากหลวงตามหาบัวด้วยที่ว่าถ้าจะหาของดีให้ไปหาตาหมุน
ครับ ครับ
คราวนี้เราก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยท่านเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพระหรือเป็น
เขาบอก
เขาบอกว่าถ้าจะหาของดีให้ไปหาตาหมุน
อะไร ให้ไปหาตาหมุน
เออ
คิดว่าเป็นชาวบ้าน
ใช
เออ่
แล้วคราวนี้อยู่ๆเนี่ยคือลูกน้องเนี่ยก็มาแนะนำว่ามีพระหลวงปู่หมุนเราก็เลยถามที่มาที่ไปปรากฏว่าก็ไปเชื่อมโยงกันกับสิ่งที่เราเคยทราบมาจากหลวงตามหาบัวหรือว่า
อืม
จากที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่เราศรัทธาดั้งเดิมอยู่แล้วก็เลยค่อยๆเก็บสะสมมาเรื่อยๆอะค่ะ
เก็บพระ
ใช่ค่ะ
พระหลวงปู่หมุนมาก่อน
ครับคือเป็นผู้หญิงเก็บพระนี้แฟนว่าไงครับ หรือที่บ้านว่าไงก่อน
คือเป็นความชอบดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะก็คืออย่างที่บ้านเนี่ยบอกคุณแม่ว่าหนูไม่ต้องการอะไรเลยหนูขอพระอย่างเดียว
แล้วพอเก็บพระนี้เก็บมาตั้งอายุเท่าไหร่ครับ
เก็บมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะที่หนูสะสมมาอะไรเงี้ยแต่หลวงปู่หมุนเนี่ยมาสะสมตอนที่อยู่
เอาตอนเด็กก่อนตอนเด็กเก็บพระมาตั้งแต่ปไหนมไหน
เข้าทำงาน ชอบดูพระหรืออยู่ในห้องพระเนี่ยตั้งแต่ประถมแล้วตั้งแต่ประถมแล้วแต่คือเริ่มที่จะเก็บสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยคือช่วงมัธยมเริ่มเก็บแล้วก็แต่หลวงปู่หมุนเนี่ยจะเริ่มเป็นตอนที่อยู่ทำงานเริ่มทำงานค่ะ
เริ่มทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนมัธยมเก็บพระ คือเก็บพระทั่วไป
ทั่วไปอย่างคุณแม่ให้มาหรืออะไรเราก็จะสะสมไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพื่อนไม่ว่าเป็นเรื่องแปลกหรอ
เราไม่ได้บอกใครเราเก็บ <laughs> เราเก็บเป็นความชอบ
<laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนแต่ก่อนนั้นบอกไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้บอกได้อย่างสง่าผ่าเผย
ค่ะ
อ่ะตอนแฟนมาจีบถามตรงๆแฟนถามว่าเอ้ยเธอสะสมอะไรบอกแฟนไหม
เขาไม่ได้ถามค่ะแต่ว่า
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้ถามค่ะแต่ว่าตอนที่เราเลือกเขาเราดูจากศีลห้าดูจากอะไรที่เขาควรจะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเราเลยเลือกเขามา
แล้วพอเขารู้ว่าเราเล่นพระเขาว่าไง
ค่ะ
ก็ได้กันไปแล้ว
เขาก็บอกว่าคือมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุนถ้าเกิดเราชอบแล้วเราแบบไม่ได้ทำอะไรเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุน
<laughs> ครับ อ่ะพี่ใหญ่
ผมก็อยากจะถาม
กระสาย
ว่าทำไม องค์หลวงปู่หมุนเนี่ย มีเรื่องประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับหลวงปู่หมุนถึงสมนถึงชอบหลวงปู่หมุน
หลวงปู่หมุน ต้องบอกว่าเดิมทีเป็นประสบการณ์ในรุ่นของพระกิ่งจักรพรรดิค่ะที่ได้มาตอนนั้นก็คือเราได้มาแล้วเราห้อยคอเนี่ยแล้วอยู่ๆคือแบบช่วงนั้นมันมีการโปรโมทในตำแหน่งหน้าที่การงาน
อืม
แล้วปรากฏว่ารอบนั้นน่ะคือ เราก็มีแบบปัญหานิดนึงกับหัวหน้างานเราด้วยแต่คือเอาไปเอามาคือเราได้โปรโมทอะไรประมาณเนี้ย
อ้าว ธรรมดาเป็นม้านอกสายตา
เราก็
อืม
อารมณ์ประมาณนั้นค่ะแต่ก็คือใส่หลวงปู่หมุนแล้วแบบเออ
ครับ
เราก็คิดว่าเออท่านเมตตามหานิยมดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า ได้อย่างหวังเลยเหรอ
อย่างหวังเลยค่ะ
อืม
นี่
หลายรายพี่
ยังไง
ได้อย่างหวังเลยค่ะ
หลายรายมากเรื่องหลวงปู่หมุนเนี่ย
ครับ
คือขอเขาเรียกว่า ขอได้ไหว้รับก็คือ ถ้าขอแล้วจะต้องได้ หลวงปู่หมุนจริง
เฮ้ย โอ้ผมว่าผมไม่ได้ว่ะพี่
ๆ
อย่างนั้นผมขอพระหลวงปู่หมุนพี่
พี่ เมื่อกี้นี้เนี่ย
พี่พี่
<laughs> เมื่อกี้
<laughs>
แล้วเรามีอีกรุ่นหนึ่ง
นี้พี่คนหนึ่งขอไปแล้ว <laughs> แกได้ไปแล้ว
อ่า อ่า
แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งชัยวัดเหล็กน้ำพีที่หนูได้มาตอนนั้นแบบ
พระชัยวัฒน์เหล็กน้ำพีหลวงปู่หมุน
พระชัยวัดเหล็กน้ำพีหลวงปู่หมุนคือได้มาแล้วคราวนี้เราก็ดูพระไม่เป็นตอนแรกๆนะคะลูกน้องหามาให้แล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เอาไปนั่งส่องนั่งดูเทียบกับในอินเทอร์เน็ตอะนะคะที่เขาให้ดูพระเราก็ไปนั่งเทียบนั่งดูใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เป็นเดือนอะพี่
อ่า อ่าอ่า
จนคืนนึงอะหลวงปู่ท่านเข้าฝันอะแล้วท่านแบบว่าท่านก็นั่งเป็นองค์อย่างเงี้ยแต่เป็นองค์นั่งนะคะแล้วท่านก็แบบคือเหมือนหนูก็ถามในฝันอะว่าใช้ทางไหนบ้างนู่นดีไหมใช้ทางนี้ดีไหมทางนั้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ท่านก็บอกว่าดีดีทุกทางจนกระทั่งท่านบอกว่าถ้าไม่เชื่อเอาคืนมาอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยบอกท่านว่าหนูไม่คืนหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นผู้หญิงไปส่องพระนี้ไปส่องนี้เป็นไงบ้างแฟนตะกิดตะขวงใจไหมว่าเธอมานั่งส่องหาอะไรอะไรเงี้ย
ไม่นะคะไม่นะคะคือเขามองว่าเราชอบเขาก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
อ่า
ประมาณเนี้ยแล้วเขาแบบ
คือเขาก็ถือว่าพอมาอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยเขาถือว่าเขาได้ทำบุญด้วย
ใช
เล่น
ก็จะพา
่
อ๋อ
กันทำบุญไปเรื่อยนะครับทำบุญไปเรื่อย่
ใช
อ่ะ
เออ
มาเปิดห้องซื้อขายเช่าซื้อยังไง
เปิดช่องซื้อขายเช่าซื้อยังไงคือเริ่ม
ประมาณปีไหนที่เริ่ม
ประมาณปี661ค่ะที่เริ่มเปิดเฟซเข้ามาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ตอนนั้นก็คือเหมือนกับเข้ามาดูใน Facebook อะไรเงี้ยคือเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ว่าอยากจะเก็บพระเพิ่ม
อ่า อ่า
เราก็มาดูว่าพี่เขาขายอะไรกันอะไรเงี้ยเออเราก็ไปดูแล้วแบบเขาประมูลก็ไปลงประมูลกับเขาไปเคาะราคากับเขาก็ได้พระมาก็เลยรู้จักพี่ในวงการอย่างพี่ขุนส่องอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ตอนหลังก็จะมาเป็นพี่ใหญ่พี่เออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็จะรู้จักมากขึ้น
ค่ะแล้วก็พี่เบนโตอะไรอย่างเงี้ย
รู้
เราก็เลย
เข้าวงการเลย ตัวอัตโนมัติเลย
ก็รู้จักพี่เขาก็ซื้อขายกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเริ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็ได้มีโอกาสไปทำบุญร่วมบุญกับพี่ๆเขาก็รู้สึกประทับใจ
อ่า อ่ะ เราได้ขายภาพตอนไหน
ขายผ้าตอนไหนก็
คือจะพัดจะผูตอนแรกเราเป็นผู้ซื้อใช่ไหม
ค่ะ
ไปเป็นผู้ขายได้ไง
ก็มีพี่เขาแนะนำพี่ขุนส่องอะค่ะพี่ขุนส่องมองผ่านเลนเนี่ยแนะนำว่าเออแบบให้เราเปิดเฟซดูอะไรดูอะไรเงี้ยแล้วก็ลองแบบ
อ่า อ่า
ถ่ายรูปลงอะไรประมาณเนี้ยจะได้มีการแลกเปลี่ยนมือกันเนี่ยสำหรับคนที่เขามีจิตศรัทธาที่เขาอยากจะได้พระไปบูชาอะไรแบบเนี้
อ่า ครับ
บางทีพระมันเยอะบางทีเราต้องการแค่องค์เดียวบางทีรุ่นนี้มาหาเรา3-4
ย
องค์เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่น
อ่า
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยก็เลย
มันก็เป็นช่องทาง
เริ่มที่จะแบบเริ่มได้ขายเริ่มได้อะไรอย่างเงี้ย
องค์แรกรู้สึกตื่นเต้นไหมได้ขาย
ตื่นเต้นมากค่ะ
ยังไงแล้ว <laughs> ต้องจำได้ต้องจำได้แน่นอน
<laughs> คือองค์แรกจะเป็นล็อกเก็ต
อ่า
เจริญลาภหลวงปู่หมุนนะคะตอนนั้นก็คือแบบ
อ่า
คือเก็บเอาไว้มีสององค์คราวนี้ก็จะออกตัวแต่เราก็ไม่ทราบราคานะคะไปเปิดดูในเฟซไปดู
ครับ
อืม
ราคาเก่าๆที่พี่เขาขายเนี้ย
ไป ดูก่อนเดี๋ยวกลัวขายผิดราคา
อืม อืม
ใช่แต่ก็ผิดอยู่ดี
<laughs> ยังไงยังไง
<laughs> แต่ก็ผิดอยู่ดีค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเราไปดูเฟซพี่เขาแต่เขาไม่ได้อัปเดตว่าปีไหนพี่หนูก็ไม่รู้ว่ามันปีไหนหนูก็เข้าใจมันเป็นราคาล่าสุด
เออ เออ เออ
เอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นว่าเราขายผิดราคาแหละแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ว่าเออเราได้ขายองค์แรก
ได้ผิดราคาเยอะไหมหรือคือผิดราคาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยพี่ครึ่งหนึ่ง
โอ้โหเสียงอ่อยเลย
ขายไว้เท่าไหร่จำได้ไหม
ครึ่งหนึ่ง 35,000 พี่
35,000 แต่
แต่จริงๆฮะ
ปกติ
เขาขายกัน65,000 นะตอนนั้นอะ
เขาขายกัน <laughs> ตกไปครึ่งหนึ่ง
เสียงอ่อยเลย
เออ
เสียงอ่อยเลย
แต่ แต่แฟนก็ถามตอนนั้นแฟนก็ถามว่าพระเช่าไว้เยอะแยะเนี่ยคือแบบ มันมีประโยชน์อะไรคือแบบ
แฟนถาม
ทำกำไรได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณ
อืม
แฟนถาม
เนี้ย
หรือทำกำไรได้ไหม
แฟนก็ถามว่าแบบเออมีแบบมีช่องทางที่จะแบบว่า
อืม
มีรายได้จากพระเข้ามาบ้างหรือเปล่าหรือเรา
อืม
อ่า
เก็บอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็บอกว่า
อืม
ได้สิแต่ <laughs> ไม่
เดี๋ยวจะทำให้ดูใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนแต่
ดู
เออ
แต่เรื่องที่เราขายผิดราคาที่เราไม่ได้บอก
<laughs> ขายผิดราคา
ครึ่งเดียวเอง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเดียว
30,000 เขาขายกัน60,000ถึงว่าขายได้เร็วมาก
<laughs> โอ้ยได้30,000นี่ก็ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยค่ะตอนนั้นอะกำไรตอนนั้น
30,000 ก็กำไรแล้วจริงๆพระหลวงปู่หมุนนั้นถ้าคนมีช่องทางที่มีเงินที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าหลวงปู่หมุนก็คือเงินสด
ครับ
คุณสามารถจำหน่ายได้ทันทีถ้าอยากจะจำหน่ายเพราะฉะนั้น
อ่า
ไอ้เรื่องกำไรส่วนต่างเนี่ย ปีเดียวนี่รู้ผลเลย
อ่ะจากนั้นพอขายได้30,000ปุ๊บติดใจดิ
ก็โพสต์ลงไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่เคยเป็นแม่ค้าเนอะก็เลยแบบว่า
อ่า ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณเนี้ย
ผิดราคาอีกกี่เที่ยว
<laughs> อีกสอง
ถามจริงไม่อีกกี่เที่ยวถามจริง
อีกอีกสองสามเที่ยว
<laughs> เดี๋ยวก่อนผิดไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไกลนะคะพี่ไกลอยู่นะคะ
แต่ส่วนใหญ่พี่เทพส่วนใหญ่ การขายเนี่ยวันที่ผิดราคาอยู่แล้วทุกครั้งแหละ
อ่า
เพราะว่าบางทีเราก็
ตามไม่ทันไม่ได้ตามราคาเขา
เราไม่ได้ตามราคาใช่
เรา ก็เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะบางทีเราไม่ได้ว่า
ใช่บางทีเรามีการแบ่งมุมแบ่งอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยใช
แบ่งปันกันเรารู้ว่าโอเคละพระองค์นี้ขายได้100,000เนี่ยบางทีก็เอาให้เพื่อนไป
่
80,000
80,000
ประมาณนี้
อ่ะ องค์ล่าสุดขายอะไรไปครับ
องค์ล่าสุดขายอะไรไป
หลวงปู่หมุน
หลวงปู่หมุนเป็น นั่ง นั่งต่างทาทองค่ะ
นั่งต่างตาทอง
พระผง
กรรมการ ค่ะพระผง
ได้ราคาไหมถูกราคาไหมอันนี้
ถูกราคานี่ถูกราคา
<laughs> ยังไง
อันนี้
ขายผ้าให้ถูกราคาทำยังไง
ขายพระให้ถูกราคาทำยังไงคือเราต้องศึกษาก่อนที่ว่าราคาตลาดตอนเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ต้องดูสภาพของพระว่าสภาพพระเนี่ยสภาพสวยหรือว่าสภาพหย่อนสวยอะไรเงี้ยก็คือราคาก็จะต้องไล่ตามสภาพของพระ
อ่า อ่า
นี่
ด้วยแล้วก็รุ่นพระด้วย
เซียนหญิงนะ
นี่เซียนผู้หญิง
เซียนผู้หญิงนะ
ค่ะ
ละเอียดกว่าผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวก่อน
ละเอียดกว่าเยอะ
เป็นผู้หญิงมีอุปสรรคต่อการขายพระไหมตรงๆเลย
มีอุปสรรคไหม
ได้เปรียบพี่ ในวงการพระเนี่ย
ได้เปรียบไหน
จริงเหรอพี่
สวย
จริงๆผู้หญิงอ่ะคือถ้าเป็นผู้ขายนะแต่ถ้าเป็นผู้ซื้อเนี่ยไม่แน่เพราะว่าผู้หญิงอาจจะดูพระไม่เก่งเท่าผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้ขายแล้วเนี่ย
จริงเหรอพี่
ยังไงซะคนจะซื้อดีกว่า
คนนี้ดีกว่าผู้ชาย
ซื้อดีกว่า
ไม่มีเล่ห์หรอ
เพราะว่าส่วนใหญ่ยิ่งเป็นพระใหม่เนี่ยผู้หญิงเข้ามาขายกันเต็มเลย เพราะผู้ชายก็ธรรมดาเนาะ
พระใหม่ไม่เอาไม่เก๋า
ซื้อ ซื้อแล้วก็จะแสดงความเป็นคนใจใหญ่ไง ไม่มีการต่อถ้าเห็นผู้หญิงก็ไม่ต่อ
<laughs>
ผู้ชายนี่ต่ออืม
อ่ะลูกค้าเป็นผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
วันนี้ตอบคำถามแฟนได้ยังว่าเธอซื้อพระมาทำไม
<laughs>
<laughs> หรือแฟนเป็นลูกน้องแล้ว
ตอบได้แล้วค่ะ
<laughs> เออ
ตอบได้แล้วค่ะ เขาก็สนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าเราอยากจะไปทำบุญหรืออยากจะไปเช่าพระไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอย support
เพื่อนที่ทำงานรู้ว่าเราเป็นเซียนพระแล้ว น่าจะเป็นเซียน
ก็มีบางส่วนที่ทราบค่ะ
เดี๋ยวก็จะทราบจากคลิปนี้แหละ
บางส่วนที่ทราบ
อ่าคลิปนี้ก็จะทราบแล้ว
<laughs> เอามีใครสั่งหาพระไหม
มีอยู่เหมือนกันค่ะมีอยู่ค่ะ
แล้วได้ไหมครับ
ก็เราก็หาให้เขาถ้าเขาอยากได้เราก็หา
ก็โทรสอบถามตามเพื่อนก่อนว่ามีไหม
ใช่ ค่ะ
อ่ะวงการพระอบอุ่นไหม
อบอุ่นมากค่ะพี่
อืม
อย่างอธิบายให้ฟังหน่อย
คืออย่างน้อยคือเรารู้สึกว่ามีความเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็มีความจริงใจเนาะในหมู่คนคือส่วนใหญ่เนี่ยเซียนพระจะเป็นผู้ชายผู้ชายในนิสัยคือตรงไปตรงมาไม่จุกจิกแล้วมีอะไร
ไม่จุกจิกของผู้หญิง
ก็ไม่จุกจิกนะคะแล้วมีอะไรคือพูดกันตรงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกได้เหมือนแบบใจแลกใจอ่ะเราชอบในมุมนั้นเหมือนใจนักเลงด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ โอเค โดนของเก๊ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อุ้ยอ๋อเฮ้ย
คือส่วนใหญ่ก็
ทำไมไม่เคยอ่ะ
คือ
คือเราเชื่อมือพี่เวลาเราซื้อเราซื้อมือด้วยเวลาเราซื้อพระเราซื้อมือด้วย
อืม อืมอืม เราก็ไม่ได้ซื้อ
ซื้อมือคือยังไงครับ
ซื้อมือคือซื้อจากคนที่เราคิดว่าเรามีความน่าเชื่อถือในวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารับประกัน
อืม
โอ้ยังไม่ใช่เซียนตัวจริง
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไม่โดนของเก๊
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าเซียนพระต้องโดนของเก๊เนี่ยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่ยังไม่โดนของเก๊หรอ
ยังค่ะ
อ๋อขายผิดราคาไปแล้ว <laughs> อ่ะ
เออ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนี้มันมีผลต่อราคาไหม
ก็จะมีบางรุ่นที่ราคา drop ลงมาค่ะแต่ว่าตลาดพระก็อาจจะมีเงียบกว่าเดิมแต่ในมุมของหนูก็คือมันยังไปได้เรื่อยๆเรื่อย
ครับ ครับ เภสัชกรทำไมไม่เปิดร้านขายยาครับ เป็นคำถามที่คนถามใช่ไหม เภสัชกรไปเปิดศูนย์พระซะงั้นน่ะ <laughs> ยังไงมันเพื่อนๆหลายคนเปิดร้านขายยาใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
แล้วทำไมเรามาเปิดร้านขายพระซะงั้น
คือเป็นความชอบส่วนตัวดีกว่าค่ะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวคือร้านยาก็มีเสน่ห์ของเขาแต่สำหรับเราคือเรารักพระเครื่องตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือเหมือนกับเป็นการตามความฝันของเรามากกว่าค่ะ
ครับ เวลาเพื่อนอยู่ในวงการนี้จบเภสัชกันนี้เขาเวลาคุยกันเขาซอกแซกเรื่องอะไรกัน
ก็เรื่องยาเรื่องความสวยความงามเรื่องอะไรสารพัด
มีใครคุยเรื่องพระไหม
ไม่ค่อย
<laughs>
เราถึงบอกว่าเราชอบวงการพระเพราะว่าเซียนพระเขาจะคุยกับเราเรื่องพระไงคะพี่เออแต่ถ้าเป็นแบบ เพื่อนเพื่อนเภสัชก็จะไม่มี moment แบบนี้
ไม่มีไหม
ใช่
เพื่อนเภสัชเคยสั่งพระไหม
มีค่ะ
โอ้ยสบายเลยเจาะตลาด
ตลาดเภสัช
เจาะตลาดเภสัช
มีค่ะแล้วก็แบบชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบ เปิดงานบุญหรืออะไรเขาก็จะมีมาร่วมบุญกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ ในเฟซชื่อเฟซอะไรนะ
สุมนต์คนรักพระค่ะ
สุมนต์คนรักพระ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับในสุมนต์คนรักพระมีอะไรบ้างครับ
อืม
ก็มีพระหลวงปู่หมุนค่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับงานบุญ
เดี๋ยวในเฟซสุมนต์คนรักพระหน้าตาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
หน้าตาแบบนี้ตัวเป็นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเฟซในเฟซมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพระหลวงปู่หมุนค่ะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย มองไม่เห็นเลย สุมนต์คนรักพระเดี๋ยวผมจะแสดงไว้ในกระทู้แรกว่า
ค่ะ
มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
ให้เลยให้เลยให้เลย
063ค่ะ2
063
265
265
8516
8516
ค่ะหรือว่า
โทรมาถามเรื่องพระเรื่องเดียวนะครับเรื่องยาไม่ต้องถาม
แล้วก็มี
สนใจพระหลวงปู่หมุนโทรมาได้
แล้วก็มี เพจสุมนต์คนรักพระเครื่องด้วยค่ะ
อืม
ทั้งเพจทั้งเฟซเลย
ค่ะ
ไอ้เพื่อนไม่งงเลยวะสุมนเธอไปขายพระซะแล้ว
ก็มีมาถามบ้างเหมือนกันค่ะ
เอ้ยสุมนเปลี่ยนไปเหรอ
ค่ะ
ให้ข้อคิดกับการเล่นพระนิดหนึ่งว่าพุทธคุณเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ยังไงในฐานะเราเรียนเภสัชมา พุทธคุณในองค์พระ พุทธคุณกับพระเครื่องเนี่ย มันเป็นพลังงานหรือมันเป็นอะไรในมุมมองของนักเภสัชกร
คือหนูมองว่ามันเป็นเรื่องของพลังศรัทธาเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็เรื่องของเจ้าของเองที่แบบถ้าเกิดเขาอยู่ในเป็นคนที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในคุณงามความดีอ่ะคุณพระคุ้มครองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีความศรัทธาเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดพุทธคุณที่มันเข้มแข็งแล้วก็ทำให้แบบคุ้มครองป้องกันเราแล้วก็แบบช่วยหนุนนำหรืออะไรต่างๆแล้วช่วยในเรื่องของกำลังใจในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยค่ะ
ครับ มีคนบอกเธอเหลวไหล เคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราจะอธิบายคำตอบตรงนี้ไง
อืมอันนี้หนูว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไงแต่อย่างเราเนี่ยคือเรามีประสบการณ์ตรงเราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบท่านแบบของท่านดีจริงๆอะไรแบบเนี้ย
แต่หลายคนเชื่อ
ส่วนใหญ่พระหลวงปู่หมุนคนที่เข้ามาสะสมแล้วก็ซื้อขายส่วนใหญ่
ค่ะ
จะประสบการณ์ทั้งนั้น
ประสบการณ์ทั้งนั้น
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสุมนต์คนรักพระใหญ่ก่อนจบคลิปนี้ผู้หญิงทำไมเล่นพระเยอะขึ้นแบบนี้
ครับ ก็ผู้หญิงก็เป็น บางทีคนที่เล่นพระเยอะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเขาได้ทำบุญไปในตัว นะครับส่วนใหญ่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะเล่นหรอกก็ร่วมบุญ สร้างโบสถ์มั่งเอาเช่าพระไปโอ้ท่านเนี้ยวัตถุประสงค์ทำอะไรสร้างโบสถ์สร้างสระน้ำสร้างสาธารณูปโภคในวัด ก็ได้ทำบุญไปแล้วก็อาจจะมีพระที่เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นความชอบไปในตัวนะครับแล้ว
พอชอบเสร็จก็พอมีเยอะก็แบ่งปัน
พอมีเยอะครับก็แบ่งปัน
ก็แบ่งปันค่ะ
ครับ
โทษนะครับคุณสุมน เป็นเภสัชกับขายพระอันไหนได้เงินเยอะกว่ากันตรงๆ
อืม
<laughs> ไม่กล้าบอก
อืม
เพื่อนๆอย่าอิจฉานะครับ
อืม
คือขายยาทั้งร้านเนี่ย อาจจะขายพระสององค์สู้ไม่ได้ใช่ไหมเอายังไงเล่าให้ฟัง <laughs> แล้วก่อน
เออ
ขายพระให้บูชาพระองค์เดียว อาจจะได้กำไรมากกว่า
แล้วแล้วแต่รุ่นแล้วแต่วาระโอกาสดีกว่าค่ะพี่
ครับ <laughs> ไม่กล้าพูดอันนี้เคยองค์ที่แพงสุดเคยได้
<chuckles> องค์ที่แพงสุดก็เกือบแสนอยู่นะคะ
เกือบแสนอยู่
เกือบแสนอยู่
เคยแปลกใจไหมว่าพระองค์นิดเดียวทำไม
คือหนูไม่แปลกใจเพราะว่าอย่างสมเด็จวัดระฆังอ่ะเขาขายกัน70-80 ล้านก็ยังมีคืออันนี้หนูว่า
นี่ศึกษาเรื่องกันเหรอ
ขึ้นอยู่กับความศรัทธาความเชื่อมั่นนะหนูว่านะ
เป็นพระที่มันหายากมันมีคน่
ของแบบนี้อืมใช
นิยมเยอะ
ครับ
ค่ะ
มันก็
นี่เป็น FC ช่องผม
อืม ครับ
สุมนครับช่องผมดีตรงไหนช่วยชมหน่อยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพี่ใหญ่ชมผมหน่อย
เออ
คือได้สาระด้วยแล้วก็แบบสนุกสนานอ่ะดูแล้วเรารู้สึกน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะดูทุก EP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี EP ช่องพี่เปิดตรงๆเลย <laughs>
ใช่
<laughs>
นี่ของสุมนนี้ก็ไม่รู้นะ EP เท่าไหร่นะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวฝากแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะ
ค่ะ
นี่เพื่อนที่คณะทั้งรุ่นนี้รู้ยังว่าเราขายพระ
ในคณะน่าจะยังไม่รู้รู้แต่ในที่ทำงานค่ะ
<laughs> รุ่นทั้งรุ่นรู้ยัง
<laughs> น่าจะยังค่ะรู้แต่ที่ทำงาน
รู้แต่ที่ทำงาน
ใช่ที่ทำงานก็แบบรู้เป็นบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าววันนี้รู้แน่ <laughs> เปิดตลาดองค์การเภสัชกรรมเลยนะครับว่าถ้าใครมาเจอที่นี่นะครับนี่หน้าตาแบบนี้คนขายพระ
อืม
ลูกศิษย์พี่ใหญ่ค่ะลูกศิษย์พี่ใหญ่
<laughs> ลูกศิษย์พี่
<chuckles>
อาจารย์สอนทำหุ่นยนต์
ครับ
อาจารย์ขอมาย้อนที่พี่ใหญ่หน่อยทำหุ่นยนต์มันเกี่ยวกับพระตรงไหน
ก็มันก็มีความเชื่อส่วนตัวอยู่เนาะ ผมก็ทำทุกเรื่องที่เขาให้ทำเออเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ก็ทำได้อะไรเราก็ทำได้ใช่ไหม
พระทำไมจะทำไม่ได้
เออพระทำไมจะทำไม่ได้
ครับ
<laughs> ครับ
ก็ไม่แค่นี้นะครับ อย่าคิดมากนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนเชื่อ
ครับ
แล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบก็ตามใจนะครับนี่สุมนต์ คนรักพระหน้าตาแบบนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้าไปอุดหนุนเข้าไปดูพระที่เพจไหน
สุมนต์คนรักพระเครื่องค่ะ
เพจสุมนคนละ
นอกจากหลวงปู่หมุนมีหลวงปู่อื่นไหม
ก็มีหลวงพ่อกลวยบ้างนิดหน่อยค่ะ
อ้าวมีหลวงพ่อกลวยด้วยเหรอ
พ่อกลวยหลวงพ่อ
หลวงปู่หลวงปู่ดมทรัพย์ก็มี
ใช่หลวงปู่อุดมทรัพย์
นี่
หลวงปู่โสพลอะไรแบบนี้
<laughs> นี่นะครับอีกหน่อยอาจจะมี แล้วมีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่จะถามเอาย้อนไปเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงขายพระบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่เจอเลย
ไม่มีค่ะ
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ